นี้กองนี้ก็จะเป็นดินหมัก ดินหมักนี่เจอละไส้เดือนไส้เดือนเขาจะอยู่ในนี้เยอะมากเลยค่ะ ดินหมักตัวนี้ก็คือว่า พอเราหมัก เศษอาหารแล้วก็เศษพืชในครัวเรือนนะคะ จนเขาเปื่อยแล้วยุ่ยแล้วนะ เราก็ วิธีการผสมดินปลูกนี่เต็มเลย นี่ค่ะ เต็มเลย ไส้เดือนเขาก็จะมาอยู่อยู่ในเนี้ย ที่ให้ดูในกระสอบกับในตะกร้านะคะ พอดูตรงนั้นเสร็จแล้วพอเราหมักจนเขาย่อยสลายแล้ว เราก็ ใช้ ดินที่เราเคยปลูกต้นไม้แล้วมันเริ่มจะหมดธาตุอาหารแล้ว เพราะว่าที่บ้านมันไม่มีพื้นที่ลงดิน เราใช้เป็นปลูกปลูกไม้ในกระถาง เราก็ใช้วิธีการ เอาขยะที่มันย่อยสลายแล้วนะคะ มาผสมกับดินดินเดิมที่มันไม่มีธาตุอาหารแล้ว เสร็จแล้วก็ผสมด้วยขี้วัว แล้วก็ขุยมะพร้าว หรือแกลบดำ ตามแต่วัสดุที่เราจะมีนะคะ แล้วก็หลังจากนี้เราก็เอาไปปลูกต้นไม้งามมากเลย หมักให้เขาเข้ากันแล้วก็ให้เขาเย็นดีนะคะ ให้ให้ลองล้วงมือเข้าไปในกองอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าในกองอย่างเงี้ยเย็นแล้วก็คือโอเค โดยเฉพาะสังเกตง่ายๆ ถ้ามีไส้เดือนมาอยู่แล้วอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าไส้เดือนเริ่มมาอยู่อย่างเงี้ย นี่เขามาเองตามธรรมชาตินะคะ อาจจะหนีมาก็ได้ หรือมาจากใต้ดิน เขาจะมา ถ้าไส้เดือนเยอะอย่างเงี้ย นี่คือถือว่าใช้ได้แล้วค่ะ ตัวอ้วนมากเลย นี่ค่ะ พอเราหมักปุ๊บ เราก็เอาไปใช้ได้ ตอนนี้ก็มีออเดอร์ลูกค้าเข้ามา เพราะว่าเคยเอาไปลองให้ คนที่เขาใช้คนที่เพื่อนบ้านกันปลูกต้นไม้แล้วเขาปลูกงามก็จะมีสั่งมา แต่อันนี้จะมีจำนวนจำกัดนะคะ ทำเยอะไม่ได้เพราะว่า มันหนัก <laughs> มันเหนื่อย แล้วก็งานหลักๆก็คือขายบ้าน อันนี้คืองานอดิเรกนะคะ นี่ตัวอ้วนมากเลย <laughs> ค่ะ เดี๋ยวจะพาไปดูต้นไม้ที่เราปลูกด้วยมูลไส้เดือนนะคะ
Okay, anyway, let's watch the video.